โอเคครับกราบสวัสดีสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม กดไลค์ให้ก่อนเลยนะผมถ้าคุณชอบคลิปนี้วันนี้อยู่กับเกมฟาร์ม19วันนี้เราจะไปสูบน้ำ หาปลาครับทุกคนครับเด้ สูบน้ำหาปลากันไปครับไปดูเกมกันเลย นี่ครับผมวันนี้อยู่กับเจ้า วันโวนะครับผมวันโวนะครับนี่วันโวเลยวันโวกันเลย วันนี้นะครับผมเดี๋ยวกูไม่ชินเพลงซะเลยเฮ้ยไม่ชินเพลงซะเลย ดื้อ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  วันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการ อันนี้เป็นรถดูดน้ำใหม่นะคนผมเห็นคลิปฝรั่งคือเขาใช้รถคันนี้แล้วมันดูดได้ นะครับผมถ้าเราเอามาดูด ในบ้านเราแล้วมันดูดไม่ได้แสดงว่าเขาใช้มอดดูดน้ำ นะครับผม คือผมเอ้ยกูลืมซื้ออันนี้นี่หว่าเดี๋ยวผมต้องซื้ออันนี้ด้วยนี่หว่า ตัวปล่อยน้ำเพราะว่าเผื่อมันดูดได้ไงนะครับผมอันนี้วันนี้ไม่ได้ทำคลิปดูดน้ำนะคนผมจะทำเป็นคลิป เขาเรียกว่าอะไร ไปสูบน้ำจับปลาเฉยนะวันนี้เรามีบ่อน้ำใหม่ไม่รู้ว่ามีปลาเปล่านะ เดี๋ยวไปดูกัน วันนี้ได้หางโรเบตใหม่แล้วก็ รถคันนี้ใหม่นะทุกคนนะ เปิดตัวไหมเอาเปิดตัวหน่อยเปิดตัวหน่อยดิ เฮ้บเฮ้บเฮ้บ โหลดดูดน้ำวันโว ก็จะเป็นตัวดูดน้ำอยู่ข้างหลังนะผมแล้วก็จะมีดูดน้ำด้านข้างอันนี้เป็นมอเตอร์ดูดนะทุกคน แล้วก็จะมีถังขนาด ประมาณให้เดาประมาณน่าจะ50กว่าลิตรหรือเปล่านะหรือเปล่าวะ <laughs> น่าจะ1,000 ลิตรได้มั้งนี่1,000 ลิตรหรือเปล่าวะ ไม่รู้มันไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวมันมีข้อมูลอยู่นะ ตัว P มันมีข้อมูลอยู่นะ ที่ดูดน้ำนี่ ไงบรรจุได้ทั้งหมด ไหนวะลิตรน้ำอยู่ไหนวะเฮ้ย เนี่ย28,000 ลิตรนี่เหรอใช่ปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผม <laughs> วันนี้เราขึ้นหางโรเบตไปเลยนะทุกคนนะ เราจะไม่ได้ขี่ไปเองนะเราจะขึ้นหางโรเบตไปนะไป เดี๋ยวเราต่อพ่วงหางโรเบตกันเลยครับทุกคนนะครับเริ่มต้นด้วยการต่อหางโรเบตนะครับผมนี่ ปึ๊บนี่ ไอหางโรเบตเราทำไมมันมีขยายอะไรออกมาด้วยวะเนี่ย กดตัวอะไรกดตัวอะไรวะเนี่ย กดตัวอะไรให้มันใครหุบกลับอ่ะกดตัวอะไรอ่ะกดตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยกดตัวอะไรให้มันหุบกลับอ่ะหายแล้วไง เอากดตัวอะไรวะเนี่ย กดตัว X อ๋อตัว X เหรอ อ๋อกดตัว X ให้มันหุบกลับครับทุกคนครับนี่ แล้ว ทำอะไรให้ทำไงให้หางมันลงอ่ะเว้ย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  ลงทีละข้างด้วย อุ้ยอุ้ยอันนี้ลงทีละข้าง เฮ้ยทำไมหางตัวนี้มันดียังอ่ะ ลงทีละข้างด้วยเย็ดเอาเรื่องจัดว่ะทุกคน ปึ้ง แล้วอันนั้นอีกข้างไหนอ่ะ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วปึ๊บอันนี้ก็ดันหน้า เคเฮ้ยลงทีละข้างด้วยว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ยสามารถเปิดวีบอร์ได้ด้วยนะนี่เปิดวีบอร์ข้างใต้ด้วยนะ ลงทีละข้างได้ด้วยเย็ดแล้วข้างซ้ายคืออะไรอ่ะ อ๋อข้างซ้ายเป็นข้างคลิกขวาเป็นยกล้อด้วยครับเห็นไหมยกล้อตัวนี้เห็นไหม ยกล้อข้างหน้าเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยว เออว่ะเออยกก็ดีเหมือนกันเนาะ อุ้ยดีจังว่าหางตัวนี้ <coughs> เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ขึ้นก่อนแล้วกันนะทุกคนเอาตัวแบบพวกสายพานพวกหางอะไรขึ้นก่อนนะ ปึ๊บ พวกที่เป็น สายยางนะผมเอาขึ้นก่อนไปเลยขึ้นก่อนไปเลย เดี๋ยวเราจะ ไปเจอกันที่หน้างานนะครับนี่ขึ้นไปเลย มันเป็นอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยเอาขึ้นแนวขวางดีกว่ามั้งผมว่าเนาะ ขึ้นแนวขวางดีกว่านะ ปึ๊บ ครับนี่วางอย่างเงี้ยปึ๊บ แล้วรถมันจะไม่เหยียบหรอวะ เอาไว้ข้างบนก็ได้นะเอาไว้ข้างบนก็ได้นะตามจริงนะไว้ข้างบนดีกว่าวะ ปึ๊บ นี่ไว้ข้างบนไว้ข้างบน ปึ๊บ ปึ๊บ เชี่ยเอ้ยมานี่มานี่มานี่ ปึ๊บไว้ข้างบนนี่ไว้ข้างบนนี่ พี่มาเนี่ย ปึ๊บหยิบมา ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่มันสามารถล็อกได้หยุดแล้วเฮ้ย ทำไมมันรู้สึกว่ามันจะล็อกไม่ได้เลยวะ ชิบหายแล้วล็อกไม่ได้ชิบหายแล้วกู ล็อกไม่ได้วะทุกคน <laughs> ชิบหายแล้วอุ้ยผมว่าตกแน่นอนเลยดูทรงแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมหางมันดีขนาดนี้ทำไมมันล็อกไม่ได้วะเนี่ย เฮ้ยหมาไหนมาเห่าวะเนี่ยโอ้บัตเทอร์เอ้ย อันนี้เป็นหางเป็นสายดูดนะทุกคน ไม่ตามจริงมันเหมือนจะเท่ากันเลยนะเนี่ย มันจะมีสายดูดกับสายปล่อยนะ ผมคิดว่าน่าจะได้เหมือนกันหมดว่ะ ปึ๊บ ปึ๊บเอาหางขึ้นมาก่อนเอาหางขึ้นมาก่อนปึ๊บ เชี่ยกูเวียนหัวชิบหายเลยเดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกันเลยนะทุกคนนะผมคิดว่าน่าจะตกว่ะ ผมคิดว่าตกแน่นอนครับตก100% นะครับผมนะ ปึ๊บเอานี้ คือคลิปฝรั่งเนี่ยคือถ้าคนได้ดูเนี่ยเขาจะแบบว่าเร่งความเร็วใช่ไหม เร่งความเร็วแบบ เร็วทำเวลาเร็วๆอ่ะเร่งความเร็วแล้วก็ใส่เพลงอ่ะ อันนั้นคือคลิปฝรั่งครับส่วนคลิปไทยนี่ไม่มีครับผมพูดอย่างเดียวครับ <laughs> พูดอย่างเดียว เอาอีเหี้ยดิโอ้โห ไม่มันแล้วแต่สไตล์คนครับบางคนก็พูดนะบางคนก็ทำคลิปแบบพูด นะผมแล้วแต่สไตล์คนเลย นะผมเอาวางกองไว้เนี่ย จากนั้นก็เดี๋ยวผม ทำไมตัวนี้มันยกขึ้นวะไม่เป็นไรหรอกเนาะ เดี๋ยวเราจะอันนี้เป็นรถเอวอ่อนนะเขาเรียกว่ารถเอวอ่อนนะผมมันจะไม่ได้เอาใช้ล้อเลี้ยวนะมันจะใช้แบบ เอวเลี้ยวนะทุกคนนะ นี่มีแต่ด้วย เป็นรถดูดน้ำวอลโว่นะทุกคนนะวอลโว่เดี๋ยววันนี้ไปดูดน้ำจับปลากัน หาปลากันนะผม เดี๋ยวเอาเจ้าแคทไปหาไม่งั้นก็เอาโกเบรุ่น10นะครับผม ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยโอ้โหล้อใหญ่มาก ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โหล้อใหญ่จัดเลยอ่ะ อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่ใจเย็นดิ แม่งมันยิงล็อกไม่ได้อยู่ มันทำไมมันล็อกไม่ได้วะคนดู ผมงงนะเนี่ยรถคันนี้เฮ้ยมันดีนะแต่ว่าล็อกข้อเสียคือล็อกไม่ได้ผมคิดว่ามันจะล็อกได้นะ ว่ะเฮ้ย ไอพ่อหนุ่มคนนี้นี่ มันล็อกไม่ได้อะมันไม่มีให้กดตัว X อะ เนี่ยเอาขึ้นทีละข้างนะคนเอาขึ้นทีละข้างนะ นี่ขึ้นทีละข้างเลย อ๋อกดตัว K ฝั่งนี้ขึ้น ตัว K กับตัว M ปึ้ง อันนี้ก็ตัว J กับตัว N แป๊บ ปึ้งดีขึ้นทีละข้าง ไปกว่าล็อกไม่ได้อีกโอ้ โหเหนื่อยแน่นอนครับงานนี้ล็อกไม่ได้นี่ ผมคิดว่าตกแน่นอนอ่ะผมคิดว่าต้องมีการตกอ่ะ ไปแล้วครับผมไปแล้วครับ โอ้ใจเย็นแล้วพี่นะใจเย็นนะล็อกไม่ได้ด้วยโอ้ ต้องวน ตีวงนิดนึงครับเอ้ยโอ้โห มาก็ชนเลยอ่ะ จะตกแล้วอ่ะแรกอ่ะจะตกแล้วอ่ะ อย่าเพิ่งตกนะอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนกูบอกให้มึงตกอ่ะ เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งชนอย่าเพิ่งชนโอ้โหแล้วไอ้นี่มาขวางทางอีกชิบหายแล้วกูดู ผมว่าเราซวยแล้วว่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งบีบแตรเลยพี่ผมว่าเราซวยแล้วว่ะ โอ้โหเรา เฮ้ยหางก็ดีนะทำไมถึงเป็นแบบนี้นะ แต่ถ้ามันล็อกได้มันปัญหาทุกอย่างมันจะจบมันจะดีมากกว่านี้นะถ้ามันล็อกได้นะ ว่าไหม โอ้เอางี้ตกช่างแม่งครับกูไปแล้วไม่รอแล้ว ตกช่างมัน เดี๋ยวผมเอาไอ้นี้มาเดี๋ยวผมเอารถกระบะมาเสริมทีหลังก็ได้ ไปก่อนไปมึงไปก่อนไปไอ้เจ้านี่ มึงจะมาเบียดทำไมเนี่ยโอ้ มาเบียดแล้วก็ไม่บีบแตกนี่ เอาชนเอา ปวดหัวกับพวก NPC พวกนี้นะครับผม เอ้ยอย่าไปอย่าไปอย่าไป คือเราต้องหลบให้มันอ่ะไม่ใช่มันหลบให้เราอ่ะ นะครับผมเดี๋ยวนี้ย้ายไปที่สระน้ำนะทุกคนนะ เป็นสระเก่าครับทุกคนสระเก่าเขาจะลอกสระเขาจะลอกสระเก่านะทุกคนนะ เจ้าของที่เขาจะลอกสระนะทุกคนเขาก็เลยมาให้เราไปทำการสูบน้ำแล้วก็ จับปลากันก่อนนะผมนะจับปลากันแต่ไม่รู้ว่าจะสูบน้ำได้เปล่าเฮ้ยเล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 ย จะเลี้ยวได้เปล่าวะเนี่ย เลยแล้วอ่ะ ต้องได้สิต้องได้สิ ของกล้วยๆแค่นี้ ทำไมจะเลี้ยวไม่ได้ เลี้ยวไม่ได้จริงๆด้วยว่ะชิบหายแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย มันมีซอยหน้าอีกซอยหนึ่งนะ มันมีซอยหน้าอยู่เลี้ยวได้ไหม ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้เหมือนกันว่ะ นี่มันมีซอยนี้อีกซอยหนึ่งเนี่ย เนี่ยซอยเนี้ยมันผมคิดว่าไม่น่าจะเลี้ยวได้ว่ะ เอาไงดีวะคุณดู เอาไงดีวะเนี่ยถอยไหมถอยแล้วก็ตั้งลำให้ตรงๆเนาะนี่ตรงนี้กว้างอยู่ ถอยแล้วก็ตั้งลำให้ตรงๆแล้วก็วิ่งไปเลยโอ้โหฉลาด แหมฉลาดนะเนี่ยเราเนี่ยตอนนี้ก็เวลา 11 โมงนะทุกคนนะใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับก็เพิ่งออกงานนะผมนะ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วทุกคนชิบหายแล้ว ตอนนี้ชิบหายแล้ว เฮ้ยชิบหายชิบหายแล้ว เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิโอ้โห โอเคมาได้แล้วมาได้แล้วโอ้โหนึกว่าจะไปไม่รอดซะแล้ว คือมันย้ายไม่ไกลนะคนมันย้ายใกล้ๆเองนะครับ คือหางมันดีนะเว้ยแต่มันเสียอย่างเดียวคือล็อกไม่ได้แค่นั้นเอง นะครับผมล็อกไม่ได้อ่ะ ถ้าล็อกได้คือ perfect ทุกอย่าง เนี่ยตรงเนี้ยมันน่ามา clearing แล้วก็แบบ ขยายทางมากเลยเนาะตรงแถวๆเนี้ย งานที่เราจะดูดมันอยู่ข้างในนะคนงานที่เราจะดูดอ่ะอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวลองวิ่งไปเดี๋ยวบ่อนี้ก็ดูดด้วยนะบ่อนี้ก็ดูดด้วย บ่อนี้ก็จะหาปลาด้วยนะ รู้สึกว่าน้ำจะแห้งลงเยอะเลยเนี่ย แล้วลอกเอาพวกสิ่ง โมเลกุลอะไรทั้งหลายแหล่ออกด้วย โอเคเดี๋ยวลงตรงบริเวณนี้เลย เดี๋ยวลงตรงบริเวณนี้เลยแล้วกันนะครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวลงบริเวณนี้เลยลงบริเวณนี้เลย แม่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ดิไง ต้องพ่อหนุ่มคนนี้ เดี๋ยวเอารถลงก่อนเลย เอาหางลงก่อนอันดับแรก ปื๊บหางลงก่อน ลงทีละข้างเลยนะทุกคน ปึ๊บปึ้งวูเอียงเอียงเอียง ปึ๊บลงทีละข้างเลยนะประเด็นนะโอ้โห แม่สุดยอดจริงว่ะ นะผม มันสุดยอดจริงๆอันนี้เป็นรถดูดน้ำใหม่นะคนนี้รถดูดน้ำใหม่ คันใหม่คันใหม่ไม่รู้จะดูดได้เปล่านะ พูดไปงั้นแหละ โอ้โหเฮ้ยอันนี้ไอตัวดูดนี่ยังเหลือเต็มเลยน่ะ โอ้ โห เราต้องเริ่มดูดจากบริเวณตรงนี้นะทุกคนนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะดูดได้เปล่า ผมอยากมีแบบท่อซิ่งอย่างเลยอ่ะ อยากมีแบบท่อซิ่งเนาะ ท่อซิ่งแบบคนไทยอ่ะนะทุกคนนะจะได้แบบดูดแบบ สบายใจเฉิมอะไรเงี้ย <laughs> โอ้ท่อซิ่งแบบย้ายท่อซิ่งมานะครับผม นี่เป็นสระน้ำนะทุกคนนะที่เราจะทำการ สูบจับปลานะ ปึ๊บสูบจับปลาไม่รู้จะดูดได้เปล่านะ ดูก่อน ดูคลิปฝรั่งแม่งดูดได้เหี้ยมันดูดตัวเองแม่งดูดไม่ได้โอ้โห พอตัวเองมาดูดไม่ได้ กึ๊บ เอาอีกเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งนะครับผม เส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง อันนี้เป็นสระใหญ่นะเป็นคลองเป็นสระยาวเลยนะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเราทำการลอกให้มันลึกกว่าเดิมนะครับเนี่ยคลองยาวเลย ทำการลอกให้มันลึกกว่าเดิมนะครับ ปุ่มรอติดตามชมได้ในสระนี้นะครับผม ไอ้เหี้ยไม่มีตัว R อีกแล้ว คือสระที่มันจะดูดได้มันต้องมีตัว R นะทุกคนนะตัว B ดิ ตัว X ตัว X ก่อน ตัว X เพื่อเปิดประตู <laughs> ตัว Z กดตัว Z ก่อนดี กดตัว N ตัว N เพื่อ Open เพื่อเปิดอันนี้ เปิด ถัง เปิดฝาถังนะผมสองกดปุ่มโฮมให้มันวีบอได้นะผมนะ ตัว B ไม่เห็นเร่งเลยวะ มันไม่เห็นดูดเลยอ่ะ ไม่เห็นดูดเลยเนี่ยโอ้ ไม่เห็นดูดเลยนะพ่อนะไม่เห็นดูดเลย พ่อโกหกเราเปล่าพ่อ ไม่เห็นดูดเลย ตอนนี้แม่ครูยังไม่ได้ย้ายมานะทุกคนนะตอนนี้แม่ครูยังไม่ได้ย้ายมานะครับ เหลือ อันนี้มันตัว Z เพื่อนี้นะครับทุกคน ตัว H เพื่อนี่ ตัว H เพื่อออโต้ดิ นะครับผม มันอันนี้มันเป็นรถดูดนี่ มันเป็นรถดูดเขาเรียกว่าอะไรวะ รถดูดไอของไอ้นั่นอะ รถดูดพวกปุ๋ยอะพวกปุ๋ยนะครับ แล้วลองเอาตูดดูดิ ตอนนี้แม่ครูยังไม่มาถ้าแม่ครูมาเดี๋ยวเอามาถางหญ้าพวกนี้ออกให้มันสวยๆ โอเค มันจะตกแล้วพี่นะมันจะตกนะ มันก็ดูดไม่ได้อยู่เดียวเดี๋ยวคลิปหน้านะผมเราจะเอาแมคโครมาทำการ ลอกสระบริเวณตรงนี้นะครับทุกคน ดูดไปเลย โอ้โหมันดูดไม่ได้ดิ เจ๋ กดตัว B กดตัว N อะไรก็แล้วนะครับผม เฮ้ยโอ้ยมีไฟด้วยว่ะมีไฟหลังด้วยว่ะ เย้สว่างจ้าเลยว่ะสว่างผู้หญิงเลยนะสว่างจ้านะครับผม โอเคครับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเอาแมคโครมาลอกทำการลอกกันเจอกัน สรุปก็คือดูดไม่ได้อยู่ดีนะครับผมแสดงว่าเขาลงมอดแน่นอน เจอกันครับสวัสดีครับ